คนแล้วมื้อนี้นะ
สามคนสี่คนทั้งสี่นายหก
โอ้สามคนสี่
เพิ่นเพิ่นบอกว่า ให้ข้อยออกก่อนล้านหนึ่งแล้วเพิ่นจั่งสิแทนทีหลัง
อืม เอ้า
แล้วน้องปลาออกอยู่บ่ล่ะ
น้อย
ออก สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบดสู่ขู่สู่คนบดสู่หม่องสู่บอนฮอสันพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ทางบ่าวสุขก็ได้เดินทางมาทางบ้านนาเพก มาถ่ายทำบรรยากาศทางเฮือนทางซานของทาง น้องลูกปลาว่าสันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วเด้ว่าสันพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ชักช้าเสียเวลาทางบ่สุขจะไปอัปเดต เรื่องราวและก็ชีวิต ทางน้องลูกปลาเฮาพี่น้องเอ้ย จ้าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่สุขก็ได้มาฮอดมาถึงทางเฮือนน้องลูกปลาเฮา พอดีพอดีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยปลาโตเพิ่นได้มาโบก ข้าง นี่เป็นที่ห้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่แล้วดอกพี่น้องเนาะปลาโต เพิ่นกำลัง โบกอยู่ว่าซั่นอ่าสบายดีเด้อบ่สุขูสุคนพี่น้องเอ้ย
โอ้สบายดี
สบายดีเนาะเช่นกันพี่น้องมาโตเฮ็ด มันจะเดดแน่เนาะบ่นี่เนาะ
เดิน
อืม เด็กก็ต้องสู้จังใดพี่น้องเอ้ย
ดูแล้ว
<laughs> อ่านมาแล้วบ่มื้อนี้ทางนอกนี่
แน่แล้วมัน
แล้วเนาะอืม
แน่นแล้วผม
อันพ่อใหญ่เฮาไปทางใดแล้วมื้อนี้นะ
ผมจะเชื่อเรื่องไทย
โอ้เพิ่นยังไป ซื้อสายพื้นสายไฟเคลียร์เรื่องพื้นเรื่องไฟอยู่เนาะ
อ่า นั่น
โอ้เลยพากันเฮ็ดจักคนแล้วมื้อนี้นะ
สามคนสี่คนทั้งสี่นายหก
โอ
ไปไป้ด้วย
สามคนสี่คน
นายหก
ผู้อยู่ในผู้หนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่า กำลังโบกสืบต่อเนาะ อืม อ่ามาเมื่อนี้เพิ่นเจาะแล้วนี่เนาะ
เจอแล้ว
เจาะท่อส้วมออกมานี่
อืม
โอ้ ยิงท่อส้วมมาแบบนี้เลยเนาะแบบนี้มันต้องถมดินอีกได้เทื่อนึงนี่เนาะ เพราะว่าให้มัน กบท่อไปเลยนะเนาะ ถ้าทางสั้นแล้วมันสิเห็นท่อ เงา ขันบนย่างนี่ว่า ย่างไปย่างมาเตะท่อนี่ว่ายังอันตรายแท้ได้ท่อสวมเหมือนท่อในอื่นได้เนาะท่อน้ำยังว่ามันแตกจากคือว่าอันนี้ก็แตกคือกันแล้วครับ อยู่บ่ได้เห็นที่ <laughs> อ่า กำลังบุกบืน กำลังเอาสามเหลี่ยมกวดปาดพี่น้องเลย อืม เฮ็ดรุ่นก้อนกับ อันผู้นั้นก็เฮ็ดน้ำกันบ่
แม่เห็นเหมือนกัน
เฮ็ดน้ำกันเนาะโอ้ยบ่สุก
แต่เขามาซอยคอเพิ่นเปลี่ยนกันเพิ่น
โอ้
คนนี้เลยเขาไม่
<laughs> เวลามันฉีงแข็งได้ซะ เจ้าปั่นมันนั่นเจ้าเอาหยังอันฉีดน้ำนะ
ฟ้องกับเบิดเลย
ฟองน้ำเจ้าบ่ต้องใช้ดอกไปนั่นคอยสิบอกเด้อ
ไปได้นะ
เจ้าเอากระตุกน้ำหั่น
เนาะบีบใส่
บีบเจ้าเจาะเจาะแล้วเจาะหูบนทางหัวมันนั่น
เนาะแม่นเลย
เจ้าก็ฉีดฉีดปีดปีดใส่รถ
แม่นเลยสบายเนาะ
ง่ายที่สุดตัวนั้นฮะ
แม่นเลย
อืม
ทั้งบ่ได้เปื้อนไหลบ่ได้ย่อยอีกบาดนี้
แม่น ซาข่อยเฮ็ดตะกี้ดอก
แม่นเลย
ข่อยมีแต่เฮ็ดแบบนั้นได้ถึงข่อยสิใช้ฟองน้ำก็ตามแต่ว่าข่อยก็ต้องใช้ใช้ตัวนั้นนำ
แม่นเลย
เวลาลงฟองน้ำฟองหยังก็โอ้ฉีดน้ำจี๊ดเสียแล้วสบาย เจ้าไปถูตู้ตู้จนไปหาฟองน้ำมา ฉีดใส่กับพอแห้งอีก
อืม
<laughs> มันสิซ่า อืม
ของหน้ามันจะมาตอนนี้กับ
อืม
ประตูกันยังลงเมืองไปเคลียร์เรื่องไฟฟ้า
โอ้
ไปก็ก็ดึงไฟฟ้าให้
อืม
ใช่ดูกูดิ ได้
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็ทราบ แต่ว่าเพิ่นโบกข้างนี้เนาะ อีก บ่โดนปานใดเพิ่นก็สิมา ข้างนี้เพิ่นว่า ตอนเย็นๆอาจสิแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยข้างข้างนอกเนาะอ่าบ่าวสุกเข้ามาเบิ่งทางในซะก่อนพี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งทางห้องน้ำเพิ่นเนาะ ก็หลายคู่หลายคนว่าซั่นอืมห้องน้ำเพิ่น ทางน้องลูกปลาเฮา ว่าย่านมันร้อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย อันห้องน้ำเพิ่นเนาะตะกี้เพิ่นว่าสิ เฮ็ดอ่างน้ำอะนะบัดนี้เพิ่นเปลี่ยนใจแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเปลี่ยนใจ เพิ่นก็เลย เอา อ่างน้ำที่ว่าเพิ่นสิก่อนะเพิ่นเลยเอาออกให้มันเป็นเบิดบัดนี้โอ้สำบายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะติดกระเบื้องก็สิ ง่ายขึ้นว่าซั่นเด้เฮาก็สิได้เอาถังน้ำเนาะเข้ามาเข้ามาไว้ในว่าซั่นเด้ มันก็สิสะดวกอนามัยน้ำมันก็สิง่ายขึ้นว่าซั่นเด้เนาะ อ่าพี่น้อง
เบิ่งยากแล้วเนาะ บ่ยากแล้วเนาะ ใส่กันแล้ว ทั้งเข้าเลย
เอาแต่เป็นชื่ออะไรบ่ชื่อสายไฟบ่
ปิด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 โอ้คือมานั่งอยู่น้ำกันล่ะบัดนี้
คือว่า โดย
โดยอาสบายดีและก็สาวแก้วบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยสบายดีเช่นกันพี่น้องเนาะ
โดย สบายดีเด้ อ โดยมาหลินมาโอมาลมน้ำน้องเพิ่น
อ่า โตเอา มาลิ้นน้ำไผ่
น้ำน้องปลา
น้องปลาอ
แม่นื
ม
กำลังสิถามเพิ่นเรื่องอ่าไฟฟ้า
อ่าเรื่อง
อืม เป็นจั่งใดอัน พ่ออยู่บ่นางอันเงินที่พอก่อนให้เมื่อวานนี่
บ่ คือนี่โทรเคลียร์กับเพิ่นเพิ่นบอกว่า ให้ข้อยออกก่อนล้านหนึ่งแล้วเพิ่นจั่งสิแทนทีหลัง
อืม เอ้า
แล้วน้องปลาออกอยู่บ่ล่ะ
น้อย
ออกให้ทั้งไผ
ทางบ่ตู้
โอ้บ่
เอาไว้ว่า อ่า ค่าไฟนี่แสดงว่ามันบ่พอ
น้อย
งบ
เพิ่นขอเพิ่มอีกบ่
แม่น
สร้างเพิ่นน่ะบ่ขอนะ
อืม
เพิ่นให้ข้อยแล้วขอให้
โอ
เพราะว่าเดือนบ่พอก็เลยจะเป็น
้
อืมแบบว่าสร้างไฟน่ะบอกว่าขอเพิ่มอีกแหน่หน่อยหนึงสิบ่
แม่น
อืมโดยโดยโดย ก็เลยทางอ่า น้องปลาก็เลยอ่าบอกพ่อก่อนเพิ่นเนาะ
น้อย
แต่ว่าน้องปลาเฮาได้จกเอาเงินให้ทั้งพ่อใหญ่เป็นที่เรียบร้อย
ของเพิ่น
น้อย
อ
อืมื
มเอาเงินกีบบ่ให้พ่อใหญ่นะ
อืมบ่รู้เพิ่นเอาเงินกีบหรือเงินบาท
โอ้เพราะว่าน้องปลานี่เอาเงินไว้นำพ่อใหญ่ โอ
อื้ม บัดนี้แหละทางผู้ใหญ่เพิ่นกำลังไปเคลียร์อยู่มื้อนี้นะ กำลังไปเคลียร์อ่า อิหยังคือเรื่องไฟฟ้าเนาะ เพิ่นไปกับไผซะ
ไปกับช่างไฟฟ้า
โอ้คิดว่าเพิ่นไปคนเดียวเพิ่นขี่รถใช้สิเนาะ
นั่งรถไปหั้นแหละ
อืมเอาสร้างไฟฟ้าอยู่ไสอยู่บ้านเฮานี่
โดย
โดย
อืม เพิ่นไปมากลางเว้นบ่เนาะหรือว่าค่ำ
ยังยังบ่รู้ เพิ่นหาแต่ไปตอนเก้าโมง
อืม
อืมเพิ่นหาก็ไป
ก็เราสั่งตำเราก็บ่สิกินตอนเพิ่นออกไปนะ
อืม พากันมาแต่กินตำได้บ่นะสุก
เอื้อเตี้ยได้เห็นได้พอไปแล้ววะ
อืม
อืมมื้อนี้เพิ่นอารมณ์ดีได้มื้อนี้นะ
อืม
อารมณ์ดีเป็นพิเศษมีหยังเด้มื้อนี้ บ่
บ่มี
บ่มีคืออารมณ์ดีแท้จ้ะ
อ้าวนะมึงมันอารมณ์ดีมึงอารมณ์ร้ายซุเปอร์ อย่าเลย
หลายจนแบบว่า
มื้อนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษบ่
เลย
เฮ็ดหยังเฮ็ดอันนั้นได้จังอารมณ์ดีเป็นพิเศษมื้อนี้
จักเลยบ่ฮู้คือกันมันมันมืดก็มือนะ
เอามีมืออีก
รถเมื่อวานบ่อยากปากเอ้ยถามมาแล้วคำหนึ่งตอบเธอ
สงสัยเพิ่นดีใจแต่เมื่อวานนี้เนาะ อ่า ที่ว่าพอกรมาหาเพิ่น เพิ่นได้ข่าวดีมาตลอดเด้
อืม เนาะ
แม่นเพิ่นได้รับข่าวดี
คือว่า คือว่าทางทางในกับห้องน้ำมื้อวานนี่เพิ่นก่อแล้วบ่นั่นเฮ็ด บ่อน้ำนะ มะ
จักได้บ่ได้เบิ่ง
อ่างน้ำอะนะบ่ได้เบิ่งเลย
อืมนอน
โอ้
มีแต่หาวนอน
บ่สุกไปเบิ่งกินนี่เป็นตืดก็จังว่านี่สงสัยเพิ่นเอาออกแล้วเนาะ
โอ้ข่อยถามอันบ่าวอันน้องต้อยเพิ่นเพิ่นว่าว่าอ่าเพิ่นเปลี่ยนพลิกแผนใหม่เพิ่นว่า
อืม โอ้
อืมเพิ่นสิใส่อัน
อืม
ทาง
ถังยางเอาว่าซั่น
น้องปลาอนามัยก็ง่ายขึ้นเด้
แม่น
โอ้
ระหว่างก่อกับเอาถังนี่เจ้าว่ามักตัวใด
จักเลยเขาบ่เคยได้เนาะ
เนาะยังบ่เคยได้ <laughs> อื
<laughs> เออยังว่าบ่ถึกเนาะ
ม แม่น
อืม
โดยเพราะว่าถ้าว่าเราเคยได้มีห้องน้ำมาแล้วมันก็สิคาอยู่เนาะ อืม โว้ หนังท้องเข่ง หนังตาย่านไอ้ดีแล้วนี่ มีแต่หาวกับหาว
<laughs>
ผมหันว่าอารมณ์ดี
อืม
มันนี่มันอารมณ์สิบ่ดีได้บัดนี้
อืม
ไผสินอนกลางเว้น นาละบ่าวก็ยังหลายบ่นาละบ่าวเจ้านะ
ข้างนี่ก็ยังไม่ดำตัวพี่ก็ยังไม่ดำ
บ่
อืม เจ้าเจ้าคือบ่ลงซอยเพิ่นจ้ะ
อยู่เพิ่นยังบ่ดำเนาะ
อืมเพิ่นยังบ่ได้ดำเพิ่นลกก้าไว้บ่
เพิ่นยังบ่ได้ดำ
โดย
แบบเพิ่นลกก้าไว้หลายๆสิบ่
โดย
อ่ะ มันยังบ่ปากเฮ็ดชุมงึมอยู่บัดนี้ เออ
อืม
บ่
อ้าน้องให้นาวิตาตอบแทนด้วยค่ะกระนั่งเลย
อาอารมณ์นี่มีสองรูปแบบจักมื้อนี้บ่
เออ เป็นไรสรุปแบบได้
ว่า
เสือที่รักเสือก็ไม่ใช่
มันยังเสื้อไผน่ะ
เสืออ้ายมัน
อื
<laughs> คอยสิรักก็ไม่ใช่เลยคอยเฮม
ม โอ้ยเสื้อเพิ่นลูกไผสินุ่งเสื้อเพิ่นนุ่งตัวทีบเออ
ก็ยอกซื่อๆแล้วไปไปดูเนาะเสือก็มี
อืม แม่น
อืม สักหน่อยเพิ่นให้แล้วเสื้อข่อยได้ว่ะ
ย้านติดโควิดหั้นดอก
<laughs> มันมีโควิดอยู่หั่นบ่
โควิดบ่รับศีลแล้ว
แม่น
อืม น้ำเปล่าบ่คือน้ำอัน
น้ำแข็ง
อืมนึกว่าใส่น้ำหวานบ่หรือน้ำชานมอีหยังประมาณนี้
หรือว่าน้ำสติงเด้
อืม
เดี๋ยวมันผิดกฎหมายอีห่ามึง
เอ้า
เอ้าอย่าเว้าไป
อย่าว่าว่าซั่นเด้อ
แม่น
ไปสิลากันแบบนั้น
มามินตรา
มันบ่งาม อืม
อย่าให้ดารากันเด้อ ก็
ขี้ดิน
ก็อันมื้อนี้น่ะก็ข้อยสิถามอันน้องปลาว่าขาแล้วบ่เฮานะ แม่มีอัน หวีมาให้มื้อนี้
วีหยังแหละ
หวีหวีเฮา
โอ้ยเกี่ยวหวีขาเฮานะโอ้ยหวีครับ
บ่แล้ว
โอ้
เออก็วี
ยข่อยตอนแต่เกิดข่อยยังบ่เคยเห็นได้เลยแก้ว
<laughs> วีวีเฮาอันนี้เนาะ
มินตรา ไปเรียกง้อมาแรง โตโตโตให้เขาขึ้นหลังเลยจ้ะ
บ่แล้วโตสิเตะแม่งลงคณะ
หัว โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า มื้อนี้ก็ได้หวี ได้หวีมาให้ทางลูกสาว หวีเฮาออกเด้อ
เลย
เคยมีอยู่บ่หวีแบบนี้น่ะเอ้า หวีที่เอ้า
เจอ
แล้วก็พะ เวลาเจ้าล้างหัวแล้วเจ้าก็หวีเด้อ
โอ้นำมาจากจีนพุ่นเลยเด้อนี่
หวี ตอนมันเป็นจำปวกหวีโลด
เห็นบ่ เชื่อหยอเดียนเหรอเจ้า
มัน มันออกฮอดไข่อยู่เว้ยมันบ่แม่นแต่ว่าสิออกแต่อัน โต มันออกฮอดไข่มันมันทีเด้นี่นะ
นี่นะ
แต่ว่ามามื้อนี้บ่เห็นเก่าแล้วมื้อนี้ จักว่ารับแน่ได้บ่จักบ่
บาง
บางแล้ว อืม
เพราะว่ามีเวลาเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็มีเวลา หวีหรือว่าอนามัยแน่นะเพราะว่าช่วงนั้นมันก็ลำหน้าแล้ว มันก็สิบ่มีเวลาแน่
หวีนี่ก็คือผู้เอ้ย
มันยังหานอน
อ่านดูดิ
อ่านเป็นบ่
มินตรา ไว้เหี้ยชาลิเจอ
หมายความว่าหยังบัดนี้
จักเลยหู
เอ้า ถ้าเจ้าอยากให้มันรับเลยหรือเฮานะเจ้าต้องหมั่นสระหัวเรื่อย
อืม
สระหัวมื้อละเทื่อบ่ให้บามื้อ สระคุมื้อคุมื้อ
เลย
มันอาบน้ำ เพราะว่า เฮามันสิได้อ่า มันเฮาล้างเรื่อยมันก็มันคิวด้วยเนาะ เฮาหอมแต่มันคิวเด้ เจ้าก็เวลาล้างแล้วก็เจ้าก็เอาวีนี่วีออกวีออก
เอาบ่สิไปเอานำประจำ
ทาง ทางแม่ก็บ่ฮู้หรอกแต่ว่าได้ยินแต่เพิ่นเว้า <laughs> เออพี่น้องเอ้ย
มีแม่แต่จีนนะจะคือที่ไปประเทศจีนนะเบิ่ง
อืม แม่น ว้าโต โอ้ยไปสั่งได้บาดนี้ย่านเด้
หยัง
โอ
นอน้อมตรือ
ย
สตือได้สิใส่สิ่งตัวใหม่เอ้ยอมยิ้มตัวอมบูดเอ้ยหมวยนี่
อืม
สาขี้แงก
มันยังจะขี้แงกบัดนี้ อืม
กระหมักแงกได้จ้ะ
อันนี้บัตรบัตร
อืม อันนี้ยังจะมินตา
ชาบีโช
ตั้งให้เพิ่นว่า
ชาบีโช
เฮ้ยตังมันคือกับมิใส่ให้ได้ไหม
<laughs>
ไม่ ด้วย
ตั้งแล้ว
อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
สักกี่ห้าอยู่นั้น
เออสามใช่แล้ว
ใช่ ขี้ให้บ่ เป็นหยังจังให้เนี่ย
โยกขนาดซักเขาซักยาให้ให้เลยเห็นเข็ม้มากอะโอ้ย
โอ เห็นเข็มอันเห็นบ่แม่นแต่ว่าเห็นเข็มเห็นแพทย์ย่างมากก็ให้ก่อนจ้ะ
เห็นแพทย์อยากมารับรองปิดประตูตีหมาแล้วแหละ
เอาว่าจังได้ล่ะสาวแก้วบ้านเฮาก็ได้เนาะทางเฮาก็สิได้จบคลิป
โดย
น้องปลาลง
โดยทางเฮาก็ได้พูดได้คุยน้ำน้องปลาเพิ่นก็อ่าพอสมควรแหละเนาะ โดยมื้อนี้ก็เข้ามาทักทายสบายดีน้องเพิ่น โดยมาดีอกดีใจนำอ่า
เย็นสบายนะ
เพื่อนน้ำซานเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็เพิ่นประตูเพิ่นก็ไปอ่าเดินเรื่องไฟฟ้าเนาะ
เข้าบ้านน้องปลา
เข้าบ้านน้องปลาป้า
น้องปลาก็ใกล้สิได้ใช้ไฟเป็นของตัวเองเนาะ
จังสิบ่ได้แล่นเข้าในบ้าน
สำบาย แม่น มานี่
เว้าไปเว้ามามีแต่หาวกับหาว
อยู่คนเดียว
คลิปนี้ต้องมีหาว
น้องน้องลูกปลาเขาก็สิได้หุงข้าวกินเองบาดนี้ เนาะ
อืมโดยโดย
โดย
อืม
อ่ะโอเคทางเฮาก็จะได้ อ่ะขอตัว จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก็พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังมีต่ออยู่บ่
มี
มีเนาะ
สำหรับคลิปนี้อ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
อ่าบาดนี้บ่สุกก็ได้ มานั่งลิ้นจ่าที่จุ้ยน้ำน้องลูกปลาเฮากะเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโตเนาะ เห็น น้องลูกปลาเฮาสาบใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยโบก ยามมอจอจันก็เข้ามาแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามทางช่องของบ่สุขเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อๆไปว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบมุกขอบใจอีกเทื่อหนึงว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่มา รับชมและรับฟังทางช่องของบ่สุขเป็นกำลังใจ ตั้งแต่ต้นจนว่าจบก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่สุขขอกล่าวคำว่าสบายดี